เอาจริงๆนะมองไม่เห็นด้วยตอนเนี้ยคนดูเท่าไหร่ โอ้ย thank you for gift guys thank you for gift
เอาปิดเพลงทำไมอ่ะ
ไม่เอาฉันปิดเพลงออกแบบนึง ฉันไม่ได้ปิด มองไม่เห็นมึงกูว่ากูต้องไปตัดแว่นแล้วแหละพี่ซันเอาจริงปะกูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยตอนเนี้ยหรือว่ากูติดฟิล์มกันเสือกก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ ก็เลยไม่เห็นของตัวเองด้วย
เออกูก็ไม่เห็นละ อันนึงต้องเพ่งแป๊บนึง เฮ้ย มึงนะ เออ มัน thank you for gift guys อะไรนะคอลลาเจน คอลลาเจน กดตะกร้ากันโอ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะ You okay? It's okay. It's okay.
หลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูที่เธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนักที่รักฉันนั้นของใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิด
เธอแรงให้รอ4 ปีให้เธอเรียนจบ แล้วเธอจะลบ มาพบที่เมืองลมต่อ
เปียกโชก
ฮะ
เปียกโชก
เทแรงมา
ขอไปอาจารย์หมอ
พี่ยังตั้งตา
มันมืดตื่นตื่นบรือตื่นตื่นแล้วว่า
ฮะ
มันมืดตื่นตื่นไม่กล้าเล่นในทะเลอ่ะ
หลายครั้งที่ชีวิต
คงเป็น ชามอง
เจอกับปัญหา
เอาเธอมันแจ้งเตือนอีกแล้วอะ
อืม
ใจ
ระวังตะกร้าปิวนะ
เธอพิมพ์ ตอบพี่เต้ยหน่อย กูก็ยังอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ทุกคอมเมนต์อยู่ดี
ทำไมอ่ะ
มองไม่เห็น
ฉันเปิดเพลงนี้ดีกว่า มันเศร้าเกินอ่ะเพลงแบบเนี้ย
เอา
เพลงนี้
เอาเลยเหรอ พักผ่อนขอบคุณนะครับ ดาวไปไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ดาวไฟบาน นั่งที่มืดมันมืดอยู่แล้วค่ะตอนเนี้ยจะนั่งตรงไหนมันก็มืด เออ sorry
เออ
ใช่ไม่มีอะไรหรอกแค่คิดถึงพ่อเฉยๆทุกคน I miss my dad เฉยๆนะ Nothing too much คิดถึงพ่อเฉยๆไม่ต้องดราม่านะทุกคน เดี๋ยวปิวใช่ทุกคนต้องช่วยกดตะกร้าก่อนนะคะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนพี่ฟ้าเรื่อยๆตราบใดที่พี่ฟ้าไม่ขายของอะ ช่วยกันกดตะกร้าแล้วก็ชำระเงินแค่นั้นแหละ กดคอลลาเจนใช่ จริงๆเพลงดอกไผ่บานน่ะมันมีความหมายนะเพราะอะไรรู้ปะ
ไป หิวข้าวแล้วอะ
กี่ออเดอร์ สัก500จะลงละ500ก็จะลงละทุกคนจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกแค่คิดถึงพ่อเฉยๆไม่ต้องไปดราม่าไม่ต้องไปอะไรนะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าสะสมเฉยๆจากคนที่แบบว่าเอาจริงๆพี่ฟ้าเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง แสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่งเฉยๆเวลาที่เหมือนแบบ บางที เวลามีคนถามอะไรแบบมากๆมากๆมากๆเข้าอะไรเงี้ย เราก็เลย เป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นคนที่แบบลึกๆสะสมด้วยความที่ ไม่อยากพูด ไม่อยากตอบไม่อยากอะไรเงี้ยเราไม่อยากทำให้ใครดูแย่เราไม่อยากทำให้ใครรู้สึกจะต้องแบบมานั่งตอบว่าแบบโอเคแล้ว2 3 4คืออะไร แค่นั้นเอง เข้าใจปะ ถ้าสมมติมันจบที่เราได้ก็คือจบอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
ไปกินข้าว
ฮะ
ไปกินข้าว
เดี๋ยวไป
เออ
แป๊บนึง หรือว่าตอนนี้เอาจริงๆนะหลังจากจบปีใหม่อาจต้องไปหาหมอจริงจังแล้วก็ไม่รู้รู้สึกว่าตอนนี้กูไม่ค่อยจะปกติสักเท่าไหร่
ทำไมอะ เธอคิดไปเองค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วอาจจะคิดเองก็ไม่รู้
คิดไปเองค่ะ
ต้องไปหาหมอแบบจริงจังมากๆอะไรอย่างเงี้ย เธอฉันรู้สึกเหมือนแบบว่าแม้กระทั่งวันหยุดของฉันน่ะ ฉันยังรู้สึกว่ามันไม่เป็นวันหยุดเลย เพราะว่า ไม่รู้บางทีแบบคิดเยอะอะ เครียดสะสมก็อาจจะเป็นไปได้ ใช่หรือแม้กระทั่งบางทีเรารู้สึกว่า ทำไมอ่ะคนเราอ่ะแม่งชอบให้พูดตลอดเวลา หรือชอบให้เรามาอธิบายทุกสถานการณ์
เธอแล้วเขาบอกว่าเธอ หลุดแล้วเพราะว่าร้องไห้กินเหล้า แล้วเมื่อกี้เธอร้องไห้ทำไมเธอบอกเขาสิ
ไม่ใช่เธอฉันไม่ได้กินเหล้า
<laughs>
ฉันไม่ได้กินเหล้า ไม่ได้เกี่ยวเลยกับการที่ฉันมาเมาอะไรเงี้ยไม่ได้เกี่ยวเลยเว้ย แต่มันแค่เป็นความรู้สึกที่สะสมอยู่ข้างใน ลึกๆมากๆจนบางทีแบบฉันจะเป็นบ้าเธอเข้าใจปะ ไม่ได้เกี่ยวกับการที่พี่ฟ้าเมานะมันไม่ได้เกี่ยวเลยเว้ยแต่มันแค่เป็นความรู้สึกที่แบบว่า บางที เรารู้สึกว่าแบบ ไม่คนส่วนมากมักรู้สึกว่าการที่อยู่นิ่งๆอ่ะดีที่สุดการที่ไม่ออกมาพูดอะไรคือการ ตอบโต้ที่ดีที่สุดแต่แม่งกลับทำให้เรารู้สึกว่าเราอึดอัดมากที่สุดเพราะเราไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้ในสิ่งที่เราเป็น พอวันหนึ่งเราเลือกที่เราจะมาอธิบายหรือเราจะมาพูดอะไรกลับกลายเป็นว่าคนคนหนึ่งที่ เก็บอะไรมามากมายแล้ววันหนึ่งเขาเลือกที่จะไม่อดทนแล้วเขาเลือกจะพูดกลับกลายเป็นคนที่แบบไม่มีความอดทนหรือ ไม่มีวุฒิภาวะมากพอเพราะเขาไม่เคยเลือกที่จะพูดมาก่อนหน้าเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องแบบนั้น ซะส่วนมากที่คนจะเข้าใจ จริงๆนะบางทีเราก็รู้สึกว่าเราเหนื่อยกับ เขาเรียกว่าอะไรอะกับบางสิ่งบางอย่าง ที่เกียจจะพูดเพราะว่าคนบางคนก็รู้สึกปิดกั้นสมองปิดกั้นความรู้สึกเพราะ เขาเลือกที่จะเข้าใจกับบางสิ่งที่เขาอยากจะฟังบางสิ่งที่เขาอยากจะรู้บางสิ่งที่ พอเราเลือกที่จะพูดว่าเอ้ยหนึ่งที่เราเป็นแบบนี้เพราะว่าหนึ่งมันเป็นแบบนี้นะสองมันเป็นแบบนี้สามมันเป็นแบบนี้แต่เขาก็เลือกที่จะไม่เข้าใจเรา คนบางคนเลือกที่จะมองว่าเราใจร้าย เขาไม่ได้มองว่าเราใจร้ายเพราะอะไรแต่เขาเลือกที่จะมองว่าเราใจร้ายเพราะสิ่งที่เขาเห็นแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่ได้เข้าใจว่า สิ่งคนคนนึงเลือกที่จะใจร้ายเพราะว่าเขาก็โดนกระทำมาพอสมควรอะไรเงี้ย มันเป็นแบบนั้น ก่อนที่เขาจะมาอยู่จุดนี้เขาเจออะไรมาบ้าง เขาเห็นอะไรมาบ้าง เราอาจจะเป็นคนนอกที่เราไม่รู้เลยก็ได้เราอาจจะเป็นคนนอกที่เราไม่เห็นเลยก็ได้ว่าสิ่งที่เขา เห็นหรือสิ่งที่เขารู้มันคืออะไร แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง บางคนแม่งชอบจัดว่าแบบว่าคนที่ไม่พูดคือคนที่ละเลยหรือคนที่ไม่สนใจแต่ว่าแบบ ไม่รู้ดิ
ไปเหอะหิวข้าว
ฮะ
ไปเหอะหิวข้าว
ไปดูหน่อย
อะไรอะ ไม่แต่ไม่ได้ตอบ ฉันหิวข้าวแล้วนะ
เอาตะกร้า ไปถึงno no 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 ใช่จริงๆสิ่งที่ฟ้าอยากจะบอกกับแฟนคลับก็คือโอเคก่อนที่จะลงไลฟ์ไปก็คืออยากจะบอกว่า หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนมี ความสุขมากๆแล้วก็มีสุขภาพ ในปีต่อๆไปเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะมีผลงานอะไรให้ทุกคนติดตามบ้างแต่ก็ขอให้ทุกคนมี สุขภาพกายที่แข็งแรงนะคะเพื่อที่เราจะได้มาเจอกันในหน้างานแล้วก็สุขภาพใจที่แข็งแรงมากๆใครไหว ตรงไหนเท่าที่ไหวก็ขอให้ทุกคน ไหวแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ ในปี 2024 ก็คิดว่ามันก็คงไม่มีอะไรมาก นอกจาก สำหรับพี่ฟ้านะพยายามพัฒนา มากกว่าเดิม ในอย่างเช่น บางกอกคณิกาหรือว่า The Marriott ที่ ภาพยนตร์ที่มันแบบสตรองมากๆ บางกอกคณิกาทุกคนจะได้ดูประมาณสิ้นเดือนมีนาแล้วก็ The Marriott ก็คือภาพยนตร์ที่ทุกคนจะได้ดูในเมเจอร์ ประมาณสิงหาคม น่าจะต่อกันพอดี ให้ทุกคนได้แบบว่าดูผลงานในด้านการแสดงของพี่ฟ้าที่แบบว่าเรา ตั้งใจมากๆทุกคนโดยเฉพาะภาพยนตร์นี่คือแทบจะถวาย วิญญาณเลยเพราะมันเหนื่อยสุดๆภาพยนตร์นี่คือเหนื่อยมาก ร้อนมาก ทรหดสุดๆแต่เพื่อทุกอย่างที่เราไม่ใช้ CG เลยอ่ะเราใช้แบบแสงจริงฉากจริงทุกอย่างจริงหมดเลยเพื่อให้คนดูรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆกับสิ่งที่เราทุ่มเท ก็อยากให้ทุกคนติดตาม The Marriage สุดๆแล้วก็บางกอกคณิกาที่ทุกคนจะได้ดูสิ้นเดือนมีนา อันนั้นก็สุดจริงๆเพราะว่า พี่สันที่เป็นผู้กำกับ เรื่องวันทองอ่ะวันทองที่ทุกคนได้ดูที่พี่ใหม่เล่นน่ะ เขามากำกับเรื่องเนี้ยบางกอกคณิกาซึ่งมันก็โหดมากขึ้นทางด้านอารมณ์ทางด้านอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันก็ ดีที่สุดเท่าที่ทุกคนจะได้ดูในด้านผลงานการละครของพี่ฟ้าก็อยากให้ทุกคนได้ติดตาม ดูกันนะคะ ไม่มีอะไรทุกคนไม่ต้องหลังจากจบไลฟ์นี้ไม่ต้องไปดราม่าอะไรกันนะไม่มีอะไรหรอกพี่ฟ้าแค่มีช่วงวันเวลาหนึ่งที่พอเราได้พักผ่อนใช่ไหมพอเราได้อยู่กับตัวเองเยอะๆก็ดันคิดถึงพ่อคิดถึงนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้เราแบบดราม่านิดนึงอาจจะมีน้ำตาอาจจะมีนู่นนี่นั่นไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะ นิดนึง ใช่ก็อาจจะจริงคนที่ไม่รักเราเขาก็ไม่เข้าใจเราหรอก คนที่อคติกับเราเขาก็ไม่ยอมเข้าใจเราหรอก เป็นธรรมดาอยู่แล้ว อย่าเพิ่งไป ถ้าไม่ให้ไปอย่าลืมกดออเดอร์กันนะ <laughs> จะพันออเดอร์แล้วเนี่ยทุกคน จะพันออเดอร์ละอย่าไปจิ๊กมากโอเค เข้มแข็ง ไม่พูดอ่ะ หรือคนที่เขาไม่อธิบายอ่ะไม่ใช่ว่าเขาเข้มแข็ง เลือกที่จะแสดงออกแบบนี้หรือบางคนเลือกที่จะไม่พูดมันไม่เหมือนกัน แค่นั้นเอง อาจจะเป็นช่วงนี้ที่อาจจะเป็นเราจะเป็นประจำเดือนด้วยมั้งหรืออะไรก็ตามแบบช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ฟ้าแบบ อ่อนแอหรือดาวมากๆก็เลยเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นไม่รู้เหมือนกัน ยุงกัดไหมไม่ฮะหิวไหมไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ เปล่าหรอกแค่เรารู้สึกว่าเราก็โดนมาตลอดอะเราโดนมาตลอดจากการที่เรา เป็นคนพอเราเลือกที่จะสตรองมากๆเลือกที่จะ เข้มแข็งมากๆเราก็มักจะกลายเป็นคนที่ผิดเสมอ มักจะแปลกมันมักจะแปลกตรงนี้แหละ มนุษย์เราเนี่ยก็แปลกนะบางทีอ่ะ เท่าไหร่แล้วลูก500กว่าออเดอร์แล้วค่ะ500กว่าออเดอร์แล้ว จริงพอบางคนเขาเลือกที่จะให้เห็นในมุมที่อ่อนแอบ้างบางคนก็จะบอกเขาว่า ไม่ต้องแล้วไม่อยากให้อ่อนแอไม่อยากให้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แปลกเหมือนกัน Please อะไรนะอ่านไม่ทัน ชอบ อะไรนะชอบอิงฟ้าแบบนี้ขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณบางคนที่ชอบที่เราเป็นเราชอบที่ บางคนก็เห็นที่แบบเราพยายามจะ พูดตัวเองว่าเราสามารถเล่นละครได้เราสามารถรำได้เราสามารถร้องได้เราสามารถเต้นได้เราสามารถแสดงการละครได้ อะไรเงี้ยบางคนที่รักที่เราเป็นเราจริงๆรักที่เราเป็นอิงฟ้าจริงๆอะไรเงี้ย มันก็มีซึ่งมันก็เยอะมากๆซึ่งเราก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงแต่อยากให้รู้ว่าพวกคุณคือหนึ่งในกำลังใจ เกาะคณิกาหรือว่า The Barrier ที่เราทุ่มทุน ทั้ง แรงกายแรงใจที่อยากจะให้ผลงานมันออกมาดีมากๆซึ่งเราก็ตั้งใจมากๆจริงๆส่วนบางคนที่อยากจะเห็นเราในอีกด้านหนึ่งที่เป็นอีกด้านที่แบบเฮ้ยทำไมเราไม่ take care อันนี้เลยทำไมเราไม่อันนี้เลยทำไมเราไม่สนใจ จุดๆเลยทำไมเราไม่เหมือนเดิมจุดๆเลยบางทีเราก็อยากให้เข้าใจว่าแบบเฮ้ย ยูลองมองในอีกมุมหนึ่งไหมหรือยูลองแบบ อยู่ลองทีทในความเป็นมนุษย์ที่มันเท่ามันเท่ากันไหมอะไรเงี้ยหรือบางคนเขาไม่พูดเลยอยู่เลยทีทเขาแบบนี้หรือบางคนก็ไม่แสดงออกเลยอยู่เลยทีท เขาแบบนี้อะไรเงี้ยเราไม่ขออะไรมากเราขอแค่ทีทความเป็นมนุษย์เท่าๆกันก็พอ อยู่จะได้เข้าใจ อยากดูละครแล้วขอบคุณมากๆเลย เฮ้ยหรือแม้กระทั่งเรามาหยุดอะ บางคนก็ยังแบบ เฮ้ยอะไรเงี้ยเราก็ไม่จะพูดยังไง ไม่จำเป็นต้องสตรองตลอดเวลาใช่ เอาจริงๆนะบางทีเราก็สงสัยถ้าสมมติเราไม่อ่อนแอให้ทุกคนเห็น ทุกคนจะรู้ป่าวว่าเรามีช่วงเวลาที่เราอ่อนแอเหมือนกันก็เปล่า อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเรา ทำไมเราต้องแสดงช่วงเวลาที่เราอ่อนแอตลอดเวลาให้ทุกคนเห็นด้วยวะ เราก็ไม่จำเป็นนี่หว่าอะไรเงี้ย ถูกปะ รู้ว่าสายตาพี่ฟ้ามันออกโอเค ก็อาจจะใช่ เสียงคลื่นมันบอกให้เราสู้ๆใช่แต่พรุ่งนี้ก็กลับแล้วทุกคน มาวาสนามีได้แป๊บเดียวแล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว เอาจริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์ด้วยนะแค่รู้สึกว่าแบบโอเคเรามี อยู่ๆมานั่งอ่ะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นไปได้แล้วเราโคตรอยากให้คนที่เรารักอ่ะได้สัมผัสกับความรู้สึกเนี้ยไปพร้อมๆกับเราเลยอ่ะเราโคตรอยากให้ทุกคนรู้ว่า เวลาที่เราได้ทิ้งอะไรสักอย่าง เราได้ทิ้งอะไรว่าสักอย่างไว้กับธรรมชาตินะมันโคตรรู้สึกดีเลยอ่ะ ก็แค่อยากขึ้นไลฟ์แค่5นาที10นาทีเพื่ออยากให้ทุกคนรู้ว่า เรารู้สึกยังไงแค่นั้นแหละแต่ก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าจะ ขึ้นไลฟ์ ได้นานขนาดนี้
ไปเถอะ
ฮะ
ไปเถอะ หิวแล้วอ่ะ
โอเค ก่อนที่จะ
อีสต้องอีสแล้ว
ลงไลฟ์ไปก็แค่อยากให้ทุกคนรู้ว่า เรา ไม่มีช่วงนาทีไหนที่เราไม่รักทุกคนเรารักทุกคนเหมือนกันโดยเฉพาะแฟนคลับพี่ฟ้า ทุกๆคนแล้วก็ขอให้ทุกคนเที่ยวในวันปีใหม่ให้มีความสุข แล้วก็เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยมีสตินะคะแล้วก็เมาแล้วไม่ขับ ดูแลตัวเองให้ดีเพื่อที่เราจะได้มาเจอกันในปีหน้า อยากให้ทุกคนรอติดตามกับผลงานที่เราตั้งใจมากๆโดยเฉพาะบางกอกคณิกาแล้วก็เดอะแมริเอทภาพยนตร์ที่จะถึงในปีหน้านี้นะคะแล้วก็ ไม่อยากให้ทุกคนตัดสินเรา หนึ่งพูดมากหรือคนใดคนหนึ่งพูดน้อย หรือคนใดคนหนึ่งคิดแบบนี้แล้วคนใดคนหนึ่งไม่แสดงความคิดเห็น อย่า judge ว่าเราไม่รักแฟนคลับ ก็พอ ทุกๆคนมาอยู่ตรงนี้มักจะแลกกับทุกๆอย่างเสมอ แล้วก็จากก่อนจะจากไปก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับฟริ้งสำหรับมัมมี่ผับปีแล้วก็แดงชิงหรือว่าแฟนคลับ ทุกๆคนที่ติดตามพี่ฟ้าเสมอ นะคะ รักทุกคนมากๆแล้วก็ดูแลตัวเองดี พักผ่อนเยอะๆปีหน้ายังมีอีเวนต์อีกหลายอีเวนต์ให้ทุกคนได้เจอแล้วก็ผลงานอีกมากมายให้ทุกคนได้ติดตาม อยู่ตรงไหนและมีความสุขก็อยากให้ทุกคนอยู่ตรงนั้น นะคะรักทุกคนมากๆ I love you guys so much. Thank you for love. Thank you for everything. Don't think too much about toxic, about the drama. I want you know I love you guys so much, my fans. I want you guys believe when I say. I want you guys believe when I prove everything. Don't think about drama, toxic. Just believe myself. Okay? Love you guys so much. Bye bye.